สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะประจำวันที่ 19 กรกฎาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 9 กับ 2 เนาะ 92 94 96 97 21 24 27 29 492 479 297 971 จับคู่ก็ 4774 9229 9779 7227 เนาะ ต่อไปบ่าย 5 กับ 8 6 กับ 7 กับ 0 50 51 53 57 58 80 81 83 85 87 582 705 570 653 จับคู่ก็ 5885 7007 8008 5005 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะนี่จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะลุ้น VIP นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะโชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ